ในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน พ.ศ. สองห้าห้าหนึ่ง นั้น พระทุกองค์และบรรดาศิษย์ทั้งหลายที่รู้ข่าวและมีส่วนร่วมในการสร้างกุฏิ ต่างเข้าร่วมพิธีขอขมาต่อองค์หลวงตาและฉลองกุฏิใหม่ นำโดยท่านพระอาจารย์อินทวาย ผู้คนนั่งรอบกุฏิจนไม่มีทางเดิน พระก็นั่งอยู่รอบระเบียงกุฏิใหม่ของหลวงตา ทุกคนตั้งใจขอขมาและร่วมใจกันฉลองกุฏิด้วยความสุขความปลื้มปิติอย่างเต็มที่ ก่อนที่หลวงตาจะถึงวัดป่าบ้านตาด ฝนได้เทลงมาอย่างหนัก แต่ก็ไม่มีลมพัดกระโชกให้ละอองฝนสาดเข้าไปในระเบียงกุฏิแต่อย่างใด สมดังคำของท่านอาจารย์จวบที่ร่วมขบวนมากับหลวงตาจากสวนแสงธรรม ได้บอกไว้ว่า ให้คุณหลวงเตรียมร่มไว้ ฝนตกแน่นอน เพราะเทวดามาส่งหลวงตา ผมและพี่กรมไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ เพราะดูทีท่าท้องฟ้ายังแจ่มใส ไม่มีเมฆฝน อากาศกำลังสบาย ประมาณ ยี่สิบ นาทีก่อนเวลาที่หลวงตาจะมาถึง เสียงฟ้าร้องดังคลืนคลืนเบาๆ และเริ่มมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งหลวงตาเข้ามาในบริเวณวัดแล้ว ฝนก็ยังตกอยู่ หลวงตาต้องเข้าไปพักอยู่ที่ศาลาใหญ่ เพราะมีญาติโยมมาคอยต้อนรับกันอย่างล้นหลาม เป็นการต้อนรับการกลับมาของหลวงตามากเป็นประวัติการกว่าทุกครั้ง ผมและพี่กรมพร้อมกับปัญญาและอามคอยหลวงตาอยู่หน้ากุฏิเพื่อต้องการเก็บภาพหลวงตาขึ้นกุฏิครั้งแรก ทั้งสี่คนหลบฝนอยู่ใต้ชายคา ในระหว่างนั้นปัญญาถือกล้องอยู่สองตัว เป็นกล้องฟิล์มและกล้องดิจิตอลมีแฟลชอัตโนมัติ ส่วนอาร์มมีกล้องดิจิตอลไม่ได้ใช้แฟลช ในระหว่างการรอคอยปัญญาได้เก็บภาพโดยรอบและได้ใช้กล้องดิจิตอลแฟลชถ่ายภาพกุฏิด้านทิศตะวันออก แสงแฟลชทำให้ผมต้องหันมาบอกว่าห้ามถ่ายรูปหลวงตาโดยใช้แฟลชเด็ดขาด ซึ่งในขณะที่รอคอยหลวงตาอยู่นั้น ปัญญาถือโอกาสถ่ายรูปไปพลางๆเพราะอากาศเริ่มมืดลงทีละน้อยจากเมฆฝน ถ่ายไปได้ สองถึงสาม ภาพ ปัญญาก็ส่งเสียงร้องเรียกผมด้วยความตกใจ ให้มาดูที่กล้องว่า มีกลุ่มควันเล็กๆสีขาวเกิดขึ้น สองถึงสาม กลุ่มในภาพ ทั้งที่ระเบียงไม่มีแสงไฟไม่มีแสงสะท้อนใดๆไม่มีละอองฝนสัมผัสกับเลนส์ของกล้อง ยิ่งถ่ายมากครั้งด้วยแฟลชก็ยิ่งเห็นชัดขึ้นว่ามีดวงสีขาวเล็กๆเกิดขึ้นทันทีหลังจากแสงแฟลชกระทบกับผนัง จากจำนวนน้อยไปหามาก นับเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ ผมจึงบอกไปว่า เราโชคดีเรามีบุญ เราถ่ายภาพมหัศจรรย์ไว้ได้เกือบสามสิบภาพจากมุมต่างๆของกุฏิ ทุกภาพมีดวงกลมสีขาวมีขนาดและระดับแสงต่างกันมากมายเต็มรูปภาพ แต่ละองค์มีลักษณะซ้อนกันจากจุดตรงกลางเรื่อยมาจนเต็มดวงมองเห็นชัดเจนทุกดวงไม่ว่าองค์เล็กหรือองค์ใหญ่มีลักษณะที่เหมือนกัน ที่น่าแปลกอย่างยิ่งคือดวงใหญ่ที่สุดสองดวงที่ลอยอยู่ในห้องหลวงตา ดูคล้ายๆจะเป็นประธานของหมู่เทพเทวดาทุกองค์มีอาการเคลื่อนที่ตลอดเวลา เทวดาปรากฏอยู่ทุกบริเวณทั้งในและนอกกุฏิทางเดินจงกรมทางขึ้นชั้นบน บริเวณที่มีหนาแน่นที่สุดคือบริเวณห้องนอนของหลวงตา มีกระทั่งเตียงเล็กๆนอกห้องนอนก็มีเทวดาลอยล่องอยู่จำนวนมาก การที่กล่าวว่ามีจำนวนมากนั้น น่าจะมีมากเป็นล้านๆซ้อนกันหลายๆชั้น แต่ละองค์ส่องประกายแตกต่างกัน ภายในเทวดาแต่ละองค์มีจุดคล้ายดวงตาอยู่ตั้งแต่หนึ่งจนถึงสามดวง มีเส้นวงภายในองค์แต่ละองค์น่าอัศจรรย์ และเส้นขององค์รอบนอกจะเห็นสีฟ้าใสราวกับมีพลังรอบองค์ หากใครมีตาทิพย์ที่สามารถเห็นเทพเทวดาได้ คงต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเทวดาท่านคุ้มครองรักษาหลวงตาตลอดเวลาและมาร่วมอนุโมทนาบุญให้กับทุกคนที่ร่วมสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่ถวายหลวงตา เทวดาให้โอกาสเราถ่ายภาพออกมาให้ได้เห็นเป็นประจักษ์พยานว่าท่านมาร่วมอนุโมทนากุฏิหลังใหม่ของหลวงตากันอย่างล้นหลาม ผมเห็นแล้วดีใจเป็นที่สุดเสียดายที่ถ่ายได้เฉพาะขณะที่หลวงตายังอยู่ที่ศาลา ขณะหลวงตาเข้ามาในกุฏิไม่สามารถใช้แฟลชได้ จึงไม่ได้ถ่ายภาพของทวยเทพที่มาร่วมอนุโมทนากับหลวงตาด้วย อย่างไรก็ดีผมขอร่วมโมทนากับทุกท่านที่ได้ร่วมบริจาคทรัพย์สินเงินทองถวายหลวงตา เทพเทวดาได้มาอนุโมทนาในบุญของท่านครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ผมและท่านต่างเห็นแล้วว่าเทพเทวดามีจริงและได้ลงมารับบุญของท่านไว้ในสวรรค์แล้ว ในชีวิตของผมเพิ่งได้ประจักษ์แก่ตาตัวเองในครั้งนี้นี่เอง เทพเทวดาทั้งหลายลงมาเพื่อปกป้องรักษาองค์หลวงตาพ่อแม่ครูอาจารย์ไว้ให้พวกเราได้มีโอกาสรับใช้ท่าน ไม่มีคำตอบและคำอธิบายว่าสิ่งที่เห็นเหล่านี้คืออะไร แต่อยากจะยืนยันว่าเราได้เห็นเทวดาแล้วและเราเชื่อว่าเทวดามีจริง ผมจะพิมพ์ภาพนี้ออกเผยแพร่เร็วๆนี้ หลวงตารออยู่สักพักหนึ่งจึงได้นั่งรถกอล์ฟกันฝนเข้ามาในบริเวณกุฏิ ผมเป็นคนแรกที่เห็นท่านเข้ามาจึงเข้าไปกางร่มรับท่านขึ้นกุฏิ ท่านเดินสำรวจรอบบริเวณระเบียงจนถึงทางเดินจงกรมที่ทำใหม่ซึ่งอยู่ใต้ทางเดินเดิม หลวงตาเดินจงกรมครั้งแรกหนึ่งรอบฝนยังลงเม็ดหนาเม็ดอยู่ เหมือนเทวดามาร่วมอนุโมทนาด้วยตลอดเวลา หลวงตาเปิดประตูเข้าไปในห้องด้วยตัวท่านเองณเวลา สี่นาฬิกาเจ็ดนาที ผมอยู่ตรงนั้นและนาฬิกาในห้องนอนของท่านอยู่ตรงหน้าผมพอดี ท่านได้เปลี่ยนผ้าที่เปียกชื้นและลงนอนพักผ่อนบนเตียงใหม่ พระทั้งหลายที่ดูแลท่านเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่เคยกระทำอยู่ ผมกราบลาท่านที่ระเบียงลูกกรงด้วยความดีใจและปลื้มปีติที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านสู่กุฏิหลังใหม่และได้เห็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเหนือสมมุติซึ่งจะเป็นอื่นไปไม่ได้ นอกจากเทพเทวดามาร่วมอนุโมทนาต้อนรับท่าน ผมเชื่อว่าปรากฏการณ์นี้คือกายละเอียดของเทพเทวดาเพราะผมได้เห็นมากับตาของผมเอง ขออนุโมทนากับทุกคนที่ได้ร่วมแรงร่วมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตามเพื่อที่จะบำรุงรักษาธาตุขันธ์ของหลวงตาให้แข็งแรงและอยู่เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราอีกนานเท่านาน และผมเชื่อว่าบรรดาเหล่าเทพเทวดาได้มาร่วมชุมนุมและอนุโมทนาบุญกุศลของท่านเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน พ.ศ. สองห้าห้าหนึ่ง แล้วครับ ลงชื่อคุณหลวง เสียงอ่านโดยโจโฉ